When the first say water พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบต้องพวกนี้กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัดไลแต่
ตาไปกดเลยไหมกดเลยไหม
เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมก็จัดดีรออะไรไม่ได้เข้ามานานแล้วเว้ย
อาวี
Match found.
สุด โอ้โห
รู้อยากหาเล่นเลย ด่านนี้
อย่า เฮ้ย
เอาเศษไปอะโกงสุดแล้วด่านนี้
อะไรเนี่ย remove บูบี้เจอแรงซิลอะ
มาดิได้หมดอะ
Can someone get this?
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เจอสกินเทพ เจอดูดูดุง
อะไรมาแกแล้วกูกัดมาแฮนเฮ้ย
เจอดูดูดุง จือจือเฮ้ยจืออะไรดูดูดุง ดูดูดุงตุ้งดูดูดุงตุ้ง
เย่เย่
เอาไปมาไกล
เฮ้
ๆไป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 วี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 
ขอคมๆหน่อยละกัน
ยอมไปบีดีกว่า
เอ็งพาเข้าไซส์ดี
เนี่ยมาแล้วเนี่ยดูโอลิฟไม่ทำงานเลยตัวด้านหลังเนี่ย
โอ้โห ไปดิปะ
แต่ของมัน
เร็วๆดี ให้มันไวหน่อยน้องชาย
พี่ พี่สินเข้าซ้ายแล้วพี่สินตั้งวอลไว้ตรงนี้อ่ะ
ไหนวางดิ
ซองนี้อ่ะพี่สินพี่สินวาง
ไหน
นี่นี่วอลวอลด้านหลังเนี่ยด้านหลังด้านหลังถ้าจะวาง
อ้าวพี่บอไปละ
ไม่ตอนเราเป็นฝ่ายรับตอนเราเป็นฝ่ายรับ
For you.
ซ้าย ของผม
เฮ้ย
อุ้ยอี อี ยิงไม่ค่อยจะโดนเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่กระโดด
ตาย
What the fuck
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เออตาแรก it's okay it's okay bro nice try nice try เนี่ยเย้เฮด ตัวอะไรวะเนี่ย ขออนุญาตจอดมาแฮนเลยละกัน
ผมคมกว่าจะคมงมตั้งนาน
อุ้ย
Reloading.
อย่ายิงดิเพื่อน
Still in sight.
ล้อมเตล้อมน้องชาย เห็นก็รู้ว่ามันโหด
ยอมไปได้ ไปได้ยอม
เฮ้ยตาแรกพี่ก็กระโดด กระโดดติดขื่อเลยไปมิดปะ เพื่อนฆ่าได้แล้วเพื่อนฆ่าได้แล้ว
ไปก่อนเลย
Healing you.
ศพแรกผ่านไป ศพสี่ศพแปดค่อยค่อยผ่านไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนโดนมิดเพื่อนโดนมิดมิดโดนมิดมีมิดมี
ซ้ายขวาหน้าล่างบนล่าง
อยู่มองนี้มองนี้ระวังระวังระวังทางซ้าย
ระวังระวังระวัง
ระวังซ้าย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยอย่ามาซ่อน ไปไซบันนี่ เออดีว่ะ เอาไปดิ
แป๊บ จอม
ใจเย็น
ไอ้ไอ้เหี้ยกาดีอืม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย
อุ้ย
เกมดีเว้ยเฮ้ย
Thirty seconds left.
กูกุมขมับเว้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอะไรเลยยิงโดนแต่อากาศไอ้เหี้ย
One
ยิงโดนแต่อากาศ โยกซ้ายโยกขวาโยกทีเป้าไปนู่น
Wall raised.
ลองหลังหลังก็เปอร์
Ten seconds left.
มันจะมีได้ยังไง
Healing you.
อย่างนั้นล่ะ ไอ้โอ้ ไม่ไหวจริงไม่ไหว
Wait for you Omen wait for you
ไม่ไหวไม่ไหว นี่นี่นี่อุ้ย ตรงเพื่อน
โคตรคมโคตรคม
อุ้ยเอาดิ เหี้ยไม่ไหวจริง
โคตรคม
เข้าเกม
ไหวไหว
damage ไม่มีเลย
ไม่เป็นไรเองก็อย่าเพิ่งใจเสียดิ
ไม่ได้ใจเสียเว้ยแต่น้อยใจเว้ย
เฮ้ย
น้อยใจเกมเว้ย
คำคมว่ะ
ปึ๊บไปเพื่อน
มาแล้วชิบหายแล้ว มันมาสูตรว่ะ มัน
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตึมดำไอ้สวยอุ้ยไอ้ออมอู้
Down B.
สวยน้องชายสวย
ไอ้เพื่อนเพื่อนมันไปไง
นิดเดียวนิดเดียว เอออย่าอย่าอย่าเจน เจนเดินเจนเดิน
เนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนมัน
เฮ้ย
ไม่ มันยิง
เพื่อนแม่งยิงดินเว้ยขออนุญาตเปิดร่างก๊อตหน้า หน้าพี่อาจจะจอกับคอมไหมจอคอมไหม
นี่เป้า เก
Nice try nice try เลย let's go
มันอยู่ซ้ายแล้วมันอยู่ระหว่าง
มันมันลงมันลงมันลง
จอม มันก็มา
เอาดีเพื่อนจะเข้าจริงเหรอ อยู่ข้างบนว่ะ
ผม ผมมาอีกดิ
เอาไหมนี่ขึ้นอ้อมอ้อมขึ้นอ้อม
มา ผมมา
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้ ขอคมๆดู มันแต่
อุ้ยโอ้โหขออนุญาตเปิดร่างก่อนไม่น่ายืนค้างเลย
Player standing.
พี่น้องไม่ไหวจริงว่ะที่นี่มันมีแรงซิลอ่ะ มีโดนช็อต อุ้ยโดนหัวเลยต่อให้ต่อให้อ่อนอ่อนให้ก่อนไม่อย่าไปกลัว และอย่างก็คือพี่ไม่ชินด่านไง
เอ้ยศูนย์คิว ศูนย์คิว
เฮ้ยก็บอกว่าอ่อนให้น้องชายก็ใจเย็นๆหน่อยเนาะใช่ไหมล่ะ
เออ
นี่ไง ก็ก็รู้ตามแผนตอนนี้ก็อ้อจริงเลยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอโชว์
นี่
ที่มาของสกินต้นไม้
ไหน
Reloading.
เออว่าเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ย เอามองซ้ายมองขวาด้วย
Reloading.
มันอยู่ซ้าย ซ้าย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยไม่ตายเลย
เออมันเก่งเนาะมันเก่งเนาะ
ร้อยยี่สิบหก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 ไม่ตาย ไอ้เหี้ยกดซะหมดแม็กเลยไม่ตาย
เฮ้ย เออ
Thirty seconds left.
เยสมันกระโดดว่ะมันเล่นมันเล่นบ่อยว่ะ เฮ้ย
สวย สวยพี่สวย
เยสแล้วมันจับโดน และยังไง เฮ้ย
มันจะพี่จะ scope เล็งทำไมล่ะเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
พี่ฟังผมนะจะ scope เล็งทำไม
<laughs>
พี่เล่นมันไปเลยเอาก็มีอ่ะอยู่กลางจออ่ะจะ
ก็ติด Free Fire แล้ว
จะ scope ทำไมจะ scope งัดหัวกระโดดงัดหัว
เออ Free Fire อ่ะ
พี่พี่เบียวพี่เบียว Free Fire
เอ้ยเจนเจนไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิก
เนี่ยพี่จะ peek ทำไมอ่ะนี่โค้ดโค้ด
โอ้
Paper Rex มาเองเลยนะเนี่ย
มันลนน่ะมาเดี๋ยวพี่สอนสอนพวกมันเล่นละมาพวกเราได้เวลาจริง
เออ
เฮ้ยระวังบนระวังข้างบนนะ
กดอะไร
เฮ้ย
พี่ขอคุณคมกดอะไร โผล่ โผล่ดิ จะโผล่ไม่พอ ลำนะ คนเราอ่ะ
เจนนะเจนนะมันลำจัดอะ
มันมันมันจะพีคมันจะพีคมันจะพีค คนเราบางทีก็ลำไป ออกก็ออก
Not over.
เฮ้ยโอเมนมาโอเมนมาโอเมนมาให้ไวเลย นี่ คุณนึกว่าดูโอลิสไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอ
Thirty seconds left.
รอยูพี่ก่อนก็ได้
เฮียคุณนึกว่าดูโอลิส พีคไปเป็นแลมโบ้เลย เรียบร้อยอำโดนหลัง หลัง
Last player standing.
มาจากทางด้านหลัง มันนอกมันนอกมาได้
Ten seconds left.
โอ้โห เข้าสองข้างเลยว่ะใครจะไปไหววะ
ไม่เครียดละเริ่มเล่นแบบปล่อยใจแล้ว
ท่องนะโมสามจบอะตามหลวงพ่อรวยอ่ะเองก็เองก็เล่นเป็นแล้ว เออฉลาดว่ะ
มันดักซ้ายมันดักซ้ายโอเกโก้ อุ้ยเกโก้จะตาย
ตายหนึ่งสวย
เธอ อยากได้จิ๊บไปห้องของเปเธอบอกจับชาย
Ten seconds left.
อ่อน
One enemy remaining.
ทั้งหมดมีของมีแต่แฟดแฟดแฟดออกซ้ายแฟดออกซ้ายแฟดอุ้ยไม่แฟดเนี่ยอุ้ย
โอ้ shit nice nice
โลฮัลโหล <laughs>
nice เฮ้ยออมพาเลยเข้าเลยเข้าเลยดันเลยดันเลยน้องดันเลยไปเลยไปเลย
ซ้าย
เช็คเลยเช็คเลย
อยู่หลังกล่องนี้อยู่หลังกล่องนี้ยอมร้อยเปอร์อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นออก้มาก่อนออกมาก่อนน้อง
เอาอีกแล ว ไอ้เหี้ยคมๆเลยเมื่อกี้อุ้ยโดนด้านบนเนาะสวยไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อุ้ยโอ้โหยิงไม่ตายอ่ะ
Last player standing.
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
คิดมันเล่นโง่ไปเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่คนแล้วอันนี้หนักกว่าคนแล
โอ้ยเอออ๋อ้
วอันนี้ไม่ใช่คนแล้วเกิดมาไม่เคยเห็นใครเล่นขนาดนี้มาก่อนเลย
เออ เออ
Emotional damage.
เธอบอกชอบชายอ่อนหุ่นแล้วเธอชอบหุ่น
เฮ้ย
เฮ้ยเว้ย
เฮ้ย
Reloading.
บนมี
โลเหอะโลเหอะ
โรเตตโรเตตโรเตตเออรู้แล้วเดินไปเออ
เฮ้ยหลังหลังมาหลังมามีหลังมีหลังเกโก้เกโก้ be careful be careful here here be careful be careful here here ระวังระวังออกออกออก
ไม่จะตายหกเจ็ดโดนหัวโดนหัวโดนหัวเลยอ่ะสองนัดไอ้นัด สองนัดตาย
Ten seconds left.
อุ้ยโอ้โห
เนี่ยคม กว่า
Spike down mid.
น่ากลัวอ่ะไอ้ด่านนี้ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชินเลยว่ะ
เอ อี เพื่อนกระโดดกระโดดจ้ำจ้ำเออ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันตก
รอเลยเราลองดูดูนี่ไว้ดู
บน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 ร้อย ลงบน ลงอย่างเดียว
อุ้ยโอ้โห ก็คิดว่ามันจะเคลียร์แล้ว
บอกแล้วระวัง
เฮ้ยมันโดดลงมา เออ
One enemy remaining.
บอกแล้วให้คุ้มครอง
เอาเอาไม่เห็นได้ไงโอ้
Player standing.
อยู่ข้างบนไอ้ออมอยู่ข้างบน เออลงแล้วลงแล้วลงแล้วอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
I have the spike. Spike planted.
อย่าให้มันได้ใจก็พอเกมผีหลอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูดุ้งจริงนะ ไม่เอานะกูดุ้งจริงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูดุ้งจริงนะไอ้เหี้ย
เอามันแฝงอ่ะ
อันนี้ดุ้งจริงอ่ะ
เออ เออ
อย่าอย่าอย่าอันนี้ดุ้งจริง
ตรงไหนวะ หน้าหลังซ้ายขวามาทางไหนเอ่ยพี่ว่ามาอยู่แล้วอยู่ในซ้ายแล้ว มัน defuse ค่อยบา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 ยมัน defuse แล้ว defuse แล้ว เออ เฮ้ย เอาเหลืองว่ะ
ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
ลองมัน peek นะแกฟู peek peek
มาดิได้ทุกตัว
Easy.
หุ่นหมี ใจ
Enemy spotted.
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นเวลาก่อน
ในวันนี้มีแค่เพียงตัวฉัน
ใจเย็น
ได้ ต้องจากกัน
เฮ้ยเราไม่มี Sentinel นี่หว่า
พี่สีไงเซตีเนาะ
เออว่ะ เฮ้ยใจเย็น
อุ้ยโอดินโอดิน
มาแล้ว โดนหมด
อุ้ย
นี่ดิมาดิเฮ้ยออมออมออม
ไม่ทันอุ้ยโอเตชโอ้โห
แบงค์เปิด
ในนั้นแหละ หลัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Player standing.
โอ้โห
Spike down A.
งงว่ะเล่นเล่นเกมนี้งงชิบหาย
Reloading.
ตาหน้าเอาใหม่ ตาต่อไปไม่มีดีกว่า
อืมแต่ต่อไปไม่มี
ยังไม่ได้ เลย ยังไม่ได้ใช้อันติ
อุ้ยอื้อหือผมเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยอย่างคุ้ม ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวอะรุ่นนี้ไม่เล่นด้วยอะ
ไม่ใช่เลย มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่จริงๆเนี่ย
เออ
When the festival และพวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบพวกมึงกระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that.
สุดท้าย reload reload ก่อน เอาขวาละ หลัง
Switching sides.
อาจจะพลิกได้ก็ได้เก้าสามเคิร์ดอะ ฝ่ายลุกไม่รุ่งแต่ฝ่ายรับไม่แน่นี่
เออ สายลับไม่เหลือ
ไม่เหลือได้ยังไงมันก็ต้องไหวดีน้อง อดีตมันเคยพัง
เอาเลือดหมด
ปัจจุบันน้องเลยตัวบ่ได้
บอสอบเลิก
Spike planted.
อ้ายบอชอบ
เออดีว่ะ
มันมันบออ่ะ
จะมันจะวอขนาดไหน
ซึ่งมีตัวอยู่ใต้เท้าหนึ่งตัวซ้ายหนึ่ง
Enemy remaining.
ไอ้ขวาหนึ่ง
สวย
นี่ไง
บอกแล้วว่าฝ่ายรับไม่รุ่งแต่ฝ่ายรุ่งไม่รับไง
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เย้
ทำอะไรอ่ะคือคือ
ต้องนี่เลยฮอนคูสเต็ปซิลน้ำผึ้งมะนาวช่วยบรรเทาอาการไอและเจ็บคอ
มา มาทุกแบบ
เฮ้ยสนับสนุนนะนี่สนับสนุนนะนี่
ฮอน เขาไม่ได้สปอน
เขาไม่ได้สปอนว่ะ
เฮ้ย
ไปบีกูวอเอไปเบกูวอบีเออไอออมดีมากอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิกจัดเอ้ยจัดจังวะจัดเอ้ยจัดจังวะ
เออแปลว่าอะไร
จัดเอ้ยจัดดานัดเวยกวนกับมันสรุยไว้โอ้มันยิงมันยิง
Spike down B.
เฮ้ยสวยแม่น
One enemy remaining.
ไล่เลยไล่เลย
เอ๊ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่ตรงนั้น
เออ
ตายตายไล่บอกแล้ว
นี่แหละที่เรียกว่าทีมเวิร์กไม่กับพี่เองยืนบนพี่ยืนล่าง
อยู่ที่เดิม
เรายืนสับวางเรายืนหน้ายืนหลังเฮ้ยมันมัน
ดูมีแล้วมิดมิดโล่งโล่งมาก
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยเลน่าเลน่า
ถอยถอยถอยไม่ไหวถอย
กำลังเข้ากำลังเข้า
ไม่มีบ่อยพอเบิก
สวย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 บุกเลยบุกเลยออมพัดบุกเลย
One enemy remaining.
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
สวยเอ้ยขอ
Enemy spotted A.
ขอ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  ขอขอ
เจ็บเจ็บเจ็บมากเออ เฮ้ยโอ้เพื่อนแม่งขโมย skin ปืนไปหมดเลยว่ะ อยู่ B ไว้อยู่ B ไว้เดี๋ยวพี่จะไป mid
เนี่ยมี เมื่อกี้เห็นยิง
โอ้ยิงพี่มันยิงพี่
ตรงไหนตรงไหนมา
อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ข้างบนน่ะนี่แหละตรงนี้ อุ้ย
บอกเลยก้นเนียน
คมคม สวยได้แล้วถอยมา
ไอ้เหี้ยยิงไม่ไอ้ เพื่อน มันไอ้นี่ใส่อ่ะ
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ตรงเพื่อนเลย เพื่อนไม่ไหวพี่ดินเพื่อนไม่ไหวช่วยเพื่อน
ไม่เหลือ
ไหวอ่ะ เพื่อนมันบายใส่อ่ะแบบทำให้ตัวอ่อนอ่ะ
อ๋อทำให้ตัวทำให้ตัวอ่อนนะ
ไอ้เหี้ยแล้ว แล้วมัน <chuckles> มันเรียกว่าอะไรวะทำให้อ่อนแอเออ
เออ
อะไรสักอย่างเออขอริเวอร์
ได้ได้ ซื้อเลยซื้อเลย
Can someone get this?
อี
ทำให้ทำให้ตัวอ่อนนะที่ชอบเลยว่ะ
Thank you.
อีแล้วโดนยิงตายจะได้อยู่แล้วอ่ะ
ไปมิดต่อไปมิดต่อ
หนึ่ง สอง อีกสอง นี่ไง
ลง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 สวยออมถอยมาถอยมา บุกได้บุกอ่ะไปบีบีบีเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
มันซ่อนอย่างนี้ตรงตรงนี้หนึ่ง ในไซส์หนึ่งน่าจะในไซส์ มันจะมันจะชู เพื่อนเศษเศษ
One enemy remaining.
สวย
จะชูเพื่อน
Thirty seconds left.
เศษจะช่วยชูเกโกะ
You will not kill my ally!
เอาแล้วมันชุบ
One enemy remaining.
Gecko's gone.
เออ
สวย
Do not panic.
สวยขอ skin ขอ
สักทีเถอะ
skin ขอ skin ขอ skin ขอ skin
เออ เฮ้ยเอาไปไปไป
อยู่ไส ล่ะ
Can someone get this? Thank you.
เฮ้ย เดี๋ยวออมดูไว้ออม เต็มเลยเต็มเลยซ้ายขวาหน้าหลังไอออมอย่าลงมา
ลงแล้ว ดูซ้าย เอ้ยเอ้ยระวังระวังระวังซ้ายตรงนี้เออระวังระวังนะ
ไอออมเจนเจนเจนสวยสวยสวยมาก
ไอ้ยิง
โอ้โห
แคฟู แคฟูบรี
โลโล
แคฟูบรี ฮัลโหล
Thirty seconds left.
ซัมวันโกบี
ซัมมันโกเรีย
Be careful be careful mid
Spike planted.
โอ้บรี
ไม่ทันว่ะน่าจะไม่ทันว่ะ
โอบรี อ่านเพื่อนมันไม่ได้โง่ขนาดนั้น
อุ้ย นี่ไงไอเอ็งดูไอ้นี่ดิโอเมนมันมี มีดไอ อาร์ จี เอ็กซ์ ใหม่โคตรสวย
อ่าฮะการเริ่มต้น
มีแบบมีตัวหน้า
One enemy
ไง
ว้า
remaining.
นาร์
nice
นาย
ว้า
โอ้ยกลิ่นลืมเลย ลืมล่ำอ่ะ
นิดนึงนิดนึง Nice bro nice thank you I love you too much very much แต่ติดลิขสิทธิ์มาทำไงเนี่ยจิปปี้จิปปี้
ชาป้าจ้าป้า
เฮ้ย
มันไม่กล้ามามิดละเพราะมันกระจอก
มันเจอสูตรสูตรปรมาจารย์อะไร
มันกระจอกเกิน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเจาะวอลละวอลแตก
วันกลับมา เอาเฮ้ย
แต่เธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉัน
พายุถ้าเป็นอย่าง
ถ้าเป็นอย่างนั้น
เธอก็เลือกไปดู เลย
เธอไม่ต้องเลือกเลย
เฮ้ยมันกลับแล้วมันกลับ บ้านเกิดแล้ว
เออมันไปอยู่เบสแล้วเบสแล้วเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเราตัดแน่ๆดูดิ
บ้านเกิดเมืองนอน
ดู minimap minimal ได้เลยเฮ้ยมันยังจะเข้าว่ะมันยังมีความทุ่มเทว่ะ ออมยัดดิออมเอาดิแค่ตัวเดียวๆอ่ะ เออ
โอ้ยแค่ชอบ
อุ้ย อุ้ย skin โอดินอะไรไม่รู้อ่ะยอม
แพนเดนพาร์
เออว่ะแม่งเท่ว่ะ
โอ้ยเฟรมวิ่งสามร้อยหกสิบ
เฮ้ยลื่นๆหัวแตกอ่ะ
อุ้ยมิด
ไม่มีเลยแม้แต่แม้แต่ตัว
มิด มิดมิด ไม่ไปเลย มีไหม
ไม่มีไม่ไม่มีโอ้โหนี่ไงมันเอาดินยิงพี่เลย
มีไหม
ไม่มีไม่ โอ้ไอออมเก็บโอดินได้หน่อยได้ไหมล่ะเอ้ยเองมี origin ด้วยว่ะ หมดแล้วมันหมดกำลังใจเล่นละ
อืม เหี้ย
One enemy
อุ้ย
เฮ้ย
remaining.
ไม่ใช่ละพี่ว่าไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยโป
เริ่มแปลก
เพื่อนเพื่อนแม่งได้กินตัวตัว
เฮ้ย
ฮะนี่
นี่ไงพี่บอกแล้วมันเปิด
นี่ ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่
ตอนแรกมันอ่อนให้พี่ว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นี่ไงมีมีมีแก้เขินมี ดี พี ไอ
นี่
เฮ้ เอ้ยไปรอหน้าบีเลย ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว แจกไม่แจกไม่รู้อ่ะ
เขาไม่เขาไม่รู้ ดูกินผัดกะเพราพี่น้อง
เยอะเลยเยอะเลย
อืมเป็นมวยไอ้ส้นตีน หรือว่า คือมันมวยอะไร เออ ไม่เล่นอะไรกันแล้วใช่ไหม
นี่ <laughs> เออไม่รู้อ่ะ
จะเล่นแต่โอดินกันแล้วใช่ไหม
แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่ไง นี่ตรงนี้หนึ่งฝากเอา เอาปลาร้าตอให้ด้วย
อุ้ยมันชุบว่ะ
Oh yeah! Monster on the loose! Last player standing.
โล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 เรนาโรเดี๋ยวมันเดินมันเดินไม่มีย่องเลยว่ะ
เฮ้ยเพื่อน
เออ
มึงเล่นอะไรเนี่ยเราจะชนะอยู่แล้วเราก็ต้องชนะเราจะมาแพ้ตอนนี้ไม่ได้
เออ นี่ฟังคำน้องผมพูดไว้
ซึ่งมันได้ออฟไปแล้วเราจะทำยังไงกันต่อ
เออ ใช่ครับ ไปดูกันใต้คอมเมนต์เลย
<laughs> อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมามิดมามิดอุ้ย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 
มีออฟใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เลยอะ นิดนึงไม่ได้ Don't peek don't peek please bro please don't peek don't peek bro oh my god
เอ้ยพี่สินเดี๋ยวออมบายให้พี่สินพี่ออกไปได้ไหม
ไม่ได้อะ
สักสักครั้งขอ
มันมาเอมันมาเออ๋อมันมาเอ มันมาเอ กลับเข้าสู่ตำแหน่งเรา เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ไหนอะไม่เห็นมีตัวเลย
ก็ไป B ว่ะ I don't know B B B I think B
มาละ
ไปหนึ่งไอ้น้อง ไก่
ออฟหรือเปล่าออฟหรือเปล่า
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ไก่อีกแล้ว
Reloading.
ไอ้ออมเจนเพื่อนนอกไซด์มีตึมอ่ะ
เอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมือเลยซ้ายมือเลยเห็นวิ่ง
ตึมล่ำอ่ะ
เห็นวิ่งไปอยู่
One enemy remaining.
ตาย
thirty seconds left.
สวยตัวสุดท้ายเจอแล้ว
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไหนอะออฟเฮ้ยออฟออฟ
ผม โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้
Match point.
ซื้อไหมซื้อไหม
ไม่ไม่ไม่ได้
ซื้อเล่นเถอะ
ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่เล่นออฟเราเออก็เสร็จให้ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้ว
เย้ เย้พี่บอกแล้วว่าอ่อนให้
แล้วโปรแกรมบันทึกหน้าจอผมก็ตัดจบไปเลยนะครับ ทุกคนนะ ซึ่งมันเป็นควยอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ซึ่งสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ